ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kmk Kimiko นะ วันนี้ก็อยู่กับ <clears throat> อีเวนต์ของ Pick Up นะ ก็คือแพ็ค600 เพชรนะ บอกเลยว่าเป็นแพ็คสุดท้ายที่ก่อนจะมีอีเวนต์ที่แบบสุดแสนจะพิเศษเข้ามานะครับ ก็ในเวนนี้ผมจะแนะนำว่าควรทำไหมหรือไม่ควร หนึ่งนะครับ การ Pick Up เนี่ย มันจะพึ่งอยู่ที่ดวงเราล้วนๆเลยนะสำหรับการสุ่มใน กิจกรรมนี้ ส่วนไอ้อันเนี้ยออกยากมาก ไม่ต้องไปหวังนะครับ มีเอลิเซ่ เอโรนี่ กอน แล้วก็อดูบิส ส่วนอันนี้มีแบบการ์ดตำนานให้กลับมาด้วยนะ ก็มีเอโรนี่ เอลิเซ่ แล้วก็กอนนะครับ แล้วก็นี่นะครับเป็นกิจกรรมที่ถือว่าดีสำหรับสายสะสมนะครับ ก็คือคนที่มีการ์ดพวกเนี้ย ถ้าเอามาแลกใช่ปะ เราจะได้เพชร อ่ะ อย่างผมมีบียอง อ่ะ ผมก็แลกของบียองมา เนี่ย คือเราสามารถเอาไปเป็นแลกเป็นเพชรได้นะ อ่ะ คือถามว่าแลกแล้วตัวหายไหม ไม่หายนะ เนี่ยมันบอกว่าต้องมีไอเทมเป้าหมายจึงสามารถรับรางวัลได้ อ่ะ เดี๋ยวผมลองรับของนาโอมินะ มาดูว่าหายไหม ถ้าหายนี่กูร้องไห้เลยนะ อ้าวเฮ้ย อ๋อนี่ไงนาโอมิก็ยังอยู่นะครับ ก็คือไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะหายหรือเปล่า ก็คือไม่หายแน่นอนนะครับสำหรับการ์ดพวกนี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้แลกไปเลย โอเค ผมก็มีการ์ดแค่นี้ก็คงจะต้องแลก300เพชร แต่ว่าผม ขอยังไม่แลกนะฮะ เดี๋ยวขอดูอันนี้สิ แม้ไม่มี อ๋อ ก็คือ แลกซ้ำได้เรื่อยๆ อ่ะ มาดูดีกว่ากล่องรางวัลสะสมได้อะไร ก็คือสุ่มเนาะ อุ้ย100เพชร 200 เพชร 100 เพชรนะครับ สวยอยู่ สวยอยู่ คือผมแนะนำว่าให้เก็บเพชรเลยนะครับ เว้นนี้ ถ้าสำหรับแบบผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วอ่ะ คือ เว้นแบบนี้ไม่ต้องทำก็ได้ ถ้าผู้เล่นที่มีแบบของครบหรืออะไรครบแล้ว แต่ว่า ผมก็จะ บอกว่าเว้นแบบเนี้ย คือมันก็ดีแล้วก็เป็นไม่ดีด้วยนะ ระหว่างเพื่อนๆรับชมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ โอเค เรามาพูดถึง <clears throat> เรื่องกิจกรรมนี้กันก่อนดีกว่า เป็นกิจกรรม600นะครับ ก็อันนี้อาจจะบอกไว้ก่อนเผื่อแบบคนไม่ทำเว้นนี้ คือจะมีจี้เครื่องรางระดับท็อปกลับมาด้วยนะ ก็เป็นจี้ที่อะไรอ่ะผมก็รู้แหละหนึ่งคือไอ้ มันเป็นการป้องกัน แบบเขาเรียก คือป้องกันการเคลื่อนย้ายอ่ะส่วนมาก 3G เนี่ย ก็สำหรับใครที่อยากได้ก็เก็บไว้ได้นะครับ ส่วนนี้ก็มีคอสตูมมาขายด้วยนะ ก็บอกเลยว่าเป็นราคาค่อนข้างแรงมาก ก็729เนาะราคาตามปกติ โอเค เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีอย่างหนึ่งไม่ใช่บอกวิธีหรอก แค่ บอกว่ามันดูยังไง สมมุติว่าเวลากล่องสุ่มกล่องเนี้ย ถ้าเวลามันได้ S บวกมันจะเป็นแบบแสงแบบวิ่ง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 อ่ะดู อันนี้คือได้ S คือมันสามารถดูออกเลยนะ ถ้าได้ S บวก <coughs> เนี่ยแบบนี้คือได้ S ถ้า S บวก มันจะแบบเป็นแสงแบบวิ่งอ่ะแบบมันจะมีวิงวิงอ่ะคือเว้นเนี้ยผมอ่ะ <coughs> ไม่น่าจะทำอยู่แล้วเพราะว่าผมอ่ะมีการ์ดตัวละครที่แบบดีๆหมดแล้วคือสุ่มตอนนี้ก็คือเหมือนผมเอาเพชรลงไปละลายในแม่น้ำอ่ะก็เลยแบบ <coughs> คือใจนึงก็อยากจะ <coughs> สุ่มให้ดูเป็นแบบเขาเรียกอะไรแนวทางนะแต่ว่าแบบ คือผมขอบอกไว้ก่อนว่าใครจะทำเนี่ยก็คือต้องใช้ดวง แล้วก็เพชรเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะมีหมื่นนะคืออย่างน้อยหมื่นเพชรเนี่ยคือได้ตัวมาเล่นหนึ่งตัวอันนี้การันตีเลยแต่ คือ ลองคิดดูนะถ้าสมมติเว้นดีๆมา คือมันพูดยากอะเว้นเนี้ยคือมันก็ดีนะคือผมอะไอดีไก่ผมอะเคยสุ่มจากเว้นเนี้ยแล้วได้ตัวดีๆมาแล้วก็เคยก็เลยรู้สึกว่า มันก็ดีแต่มันก็ดีไม่สุดเข้าใจปะแบบ มันก็ดีอะแต่ว่ามันอยู่ที่ดวงเราไงถ้าเราดวงไม่ดีเราก็ไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมลองสุ่มให้ดู600เพชรแล้วกัน เนี่ยถ้าได้ S บวกมันจะมีเสียงปริ้งแบบเมื่อกี้เห็นปะเนี่ยได้ไว้มูฮุน เนี่ยก็คือได้ S บวกมาตัวหนึ่งนะครับ ผมมีอย่างว่าไว้มูฮุนเนี่ย โอเคมีแล้ว <coughs> ก็ถือว่าเก็บไว้แล้วกันนะครับก็เนี่ยแล้วก็มีกิจกรรมอีกอันนึง มาเนี่ยลืมบอกเลย เป็นจำกัดทั้งหมดนะครับก็คือเดี๋ยวจะสอนทำนะครับเริ่มต้นง่ายๆก็คือแค่เล่นหนึ่งครั้งอ่ะอันนี้คือเล่นหนึ่งครั้ง สมมติคุณทำภารกิจที่1เสร็จแล้วภารกิจที่2มาเขียนพรุ่งนี้เจอกันให้ออกเกมแล้วเข้าใหม่มันคือการล็อกอินเข้าใหม่นะครับแล้วก็ใช่มืดและน่ากลัวคือต้องเล่นแผนที่ อะไรวะบ้านผีสิง2ครั้งพรุ่งนี้เจอกันก็คือรอล็อกอินพรุ่งนี้ต่อนะครับแล้วก็1 2 3มาทำแลนด์มาร์คให้ใหญ่ขึ้นกันเถอะก็น่าจะเป็น merge นะครับ ส่วนพรุ่งนี้เจอกันก็คือการล็อกอินเข้าใหม่นะครับก็คือต้องรอหลัง4 ทุ่มอ่ะถึงจะล็อกอินเข้าใหม่ได้ถ้าสมมติว่าทำภารกิจของวันนั้นแล้วถ้าพูดอะไรผิดไปเนี่ยขออภัยด้วยนะแล้วก็เที่ยวรอบโลกแล้วฉันจะทำให้เธอล้มละลายก็คือน่าจะต้องแบบไปเที่ยวรอบโลกแล้วก็ต้องทำให้เขาอะล้มละลายแม่งเขียนชื่อภารกิจมาแบบทำงงมากแล้วก็เนี่ยภารกิจพรุ่งนี้เจอกันลองกินแอปเปิลไหมก็น่าจะต้องเก็บแอปเปิลนะฮะในด่านแผนที่ผลไม้นะครับแล้วก็ส่ง cover ถึงเพื่อน5คนนะครับหรือไม่ก็เชิญเพื่อน5คนอ่ะแล้วก็พรุ่งนี้เจอกัน ก็มันเป็นกิจกรรมที่แจกเพชรค่อนข้างเยอะเลยนะ สำหรับใครเนี่ยผมแนะนำว่าให้เก็บเพชรดีกว่าถ้าเป็นผมผมจะเก็บเพชรนะถ้ามี 4,000 เพชรถามว่าน่าสุ่มไหมก็น่าสุ่มนะคือถ้าสมมติว่าเป็นผมนะ 4,000 คือผมสุ่มแน่นอนแต่ว่าผม ไม่มี ID มาสุ่มเพชรแล้วไงคือ อะไรวะหลังๆอ่ะผมก็ทำแบบหลายเว้นนะเนาะก็คือแบบแทบจะไม่มีเวลาเก็บเพชรของ ID แต่ละ ID เลยก็คือแบบแม่งเว้นไหนมากูทุ่มทุ่มทุ่มอย่างเดียวเลย ก็ สำหรับใครเนี่ยที่รอดูรีวิวนี่ก็เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแน่นอนครับเอโรนี่กอเนี่ยอดูบิสเนี่ย3เอโรนี่กับกออ่ะรีวิวได้แต่ ไออะไรวะเอ้ยไม่ใช่ดิเอโรนี่กับอดูบิสอ่ะรีวิวได้แต่กอนกับ เอลิเซ่เนี่ยอาจจะไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับ เพราะว่าผมไม่มีนะครับ2ตัวนี้ก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้ให้รีวิวตัวไหนเนี่ยก็แนะนำมาได้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ลองบอกกันได้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย